รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด คลายกังวลด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน จากธนาคารออมสิน
เชื่อว่าถ้าพูดถึงขนมที่อยู่ในความทรงจำในวัยเด็ก ขนมข้าวโพดอบกรอบแท่งยาว คงจะเป็นในอีกหนึ่งชนิดที่หลายคนลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเกิดขนมชนิดนี้เราจะทานได้อย่างมั่นใจขึ้นค่ะ เพราะปราศจากผงชูรสและสารอันตราย ซึ่งเหล่านี้ถูกคิดค้นโดยกัปตันหนุ่มและก็แอร์โฮสเตสสาว ที่พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เขาเหล่านี้จะมีแนวคิดอย่างไร หาคำตอบไปพร้อมกับจอยกับคุณมะปราง เจ้าของแบรนด์ขนมข้าวโพด T.R.Corn กันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็นั่งอยู่กับคุณปางนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ที่จะบอกไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของขนมข้าวโพด คือเห็นมาแบบสมัยก่อนตอนเด็กๆจอยก็กินนะคะ แต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็นแบรนด์ใหม่ของคุณปางเองค่ะ นั่นก็คือ T.R.Corn ค่ะอ่าคุณปางคะ T.R.Corn มันคืออะไรยังไง
T.R.Corn เป็นขนมข้าวโพดนะคะ
อืม
ที่สำหรับเราตั้งใจจริงๆตั้งใจทำให้กับเด็กทาน ขนมข้าวโพดของเราไม่มีแป้ง แล้วก็ไม่มีสารกันบูด แล้วก็ไม่มีไข่ คือด้วยตอนนี้มีลูก แล้วลูกก็เป็นเด็กที่ทั้งแพ้ทั้งแป้ง แพ้ทั้งไข่
อ้าวเหรอคะต้องหาขนมอะไรให้ลูกทานเนาะ
ใช่ คิดว่าเอ๊ะขนมอะไรที่ลูกทานได้เราปลอดภัยบ้าง ก็เลยแบบทำขนมอันนี้ขึ้นมา
อ๋อ
เพราะรู้สึกว่าแบบน่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ผู้หญิงยุคใหม่ด้วยไม่อยากทานแป้งกลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็อาจจะสามารถทานได้ เพราะว่าเราทำจากข้าวโพดล้วนๆเลย
โดยปกติเนี่ยมันจะมีแป้งด้วย แล้วก็มีข้าวโพดเป็นส่วนประกอบ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าเจ้าตัวนี้เป็นข้าวโพดล้วนๆอืมค่ะ
เป็นข้าวโพดล้วนๆเราอบข้าวโพดล้วนๆออกมาเลยค่ะ
แล้วไอ้พวกสีสันอย่างเงี้ยนะคะ
เราใช้สีผสมอาหารค่ะ เป็นฟู้ดเกรดปลอดภัยกินได้แน่นอนใช่
อ่า อ่าแปลว่าอันนี้คือการันตีสำหรับเด็กได้เลย
ทานได้ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ ปลอดภัยทุกคนค่ะ
อ่าค่ะ
จุดเด่นเราคือทำสดอบใหม่ค่ะ เราทำวันต่อวัน เราทำทุกวัน
อ่าเพราะฉะนั้นกรอบแน่นอน
ใช่ เราไม่มีสารกันบูดค่ะไม่มีสารช่วยฟูใดๆ
อ่ะ
เราใช้ข้าวโพดล้วนๆนะคะ ปั่นออกมาด้วยความร้อน แล้วก็พ่นสเปรย์นม นมเรานำเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์
ว้าวเหรอคะ
นมที่คุณกินไม่มีการแต่งกลิ่นแต่งสีค่ะ เป็นนมธรรมชาติ
อ้าว
แล้วพ่นสเปรย์นมกับน้ำตาลเข้าไป ส่วนประกอบมีแค่นี้ค่ะ
อ่า
แล้วเราก็ทำใหม่วันต่อวัน
ค่ะจริงมันเริ่มมาเพราะว่าลูกหรือว่าเริ่มมาจากการที่เราแบบกำลังหาอะไรทำ
ถ้าเล่าย้อนไปเลยคือขนมชนิดนี้ค่ะ เป็นขนมของคุณพ่อสามี คุณพ่อสามีเป็นคนคิดขนมอันนี้ขึ้นมาเลย
อ้าว
ตั้งแต่แรกๆหลาย
นานเลยนะคะ
หลายหลายสิบปีเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก
เป็นรูปลักษณ์แบบนี้หรือเปล่าคะ
มีหลายแบบเลยค่ะ มีทั้งแบบแผ่นแบบแบบยาวๆ เป็นแท่งยาวๆ เป็นแท่งเล็กๆค่ะ เหมือนกับแบบผลิตเพื่อให้ไปแพ็คขายตามร้านโชห่วยอะค่ะ
อ๋อในสมัยก่อน
ในสมัยก่อนใช่ค่ะ
อ่าค่ะซึ่งปัจจุบันคุณพ่อเขาก็ทำอยู่เรื่อยๆอยู่ปะคะใน
ปัจจุบันคุณพ่อเสีย
ตลอด
คุณพ่อเสียไปแล้วค่ะแล้วคือประกอบกับช่วงโควิดด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
แฟนสามีอะค่ะ เรียน food sci มาตั้งแต่สมัยปริญญาตรี
ค่ะ
จบ food sci มาแล้วก็ความตั้งใจของแฟนเนี่ยค่ะ แฟนเขาอยากจะเป็นนักบินเขาก็เลยเรียนจบมาปุ๊บไปสอบนักบิน
อืม
แล้วก็สอบติด
อืม
ก็เลยเอาไปเป็นนักบิน
อืม
แล้วก็มาปรากฏกับว่าคุณพ่อเสีย พอคุณพ่อเสียเสร็จปุ๊บ แฟนก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่คุณพ่อทำมาตั้งแต่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ไม่อยากที่จะทิ้งมันไป แล้วพอผ่านช่วงเวลามาจนมาประสบกับภาวะโควิด
อืม
ไม่มีเที่ยวบินเลยค่ะ
เป็นนักบินก็ไม่ได้บิน
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าส่วนคุณปาล์มเป็น
แป้งมะปางเคยเป็นแอร์โฮสเตสค่ะแต่ว่ามะปางตัดสินใจลาออกเพราะว่ามีลูก
เป็นแอร์โฮสเตส
เพราะฉะนั้นสามีก็คือเป็นรายได้หลักคนเดียวของครอบครัวในตอนนี้
อ๋อ แปลว่าตอนแปลว่าคนที่ดูแลเราอ่ะก็คือ
ใช่ค่ะ สามี
สามีเท่านั้นแต่สามีกลับกลายว่าบินไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ไม่มีเที่ยวบินเลยค่ะรายได้หลักไม่มีเลย
ขาดรายได้
เที่ยวบินคือศูนย์
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วคราวนี้ก็ก็
ตอนนั้นเครียดไหม
เครียดมาก บอกเลยว่าเครียดมาก
อืม
มองหน้ากันแล้วแบบลูกก็ยังเล็ก ค่าใช้จ่ายก็เยอะมาก คือแบบเราไม่คิดว่าโควิดมันจะนานขนาดนี้
อืม
แต่มันมันยาวมาก แล้วจากรายได้ที่เข้ามาประมาณหนึ่งในชีวิตเราที่เราพอจับจ่ายใช้สอยได้ มันมันฮวบไปเลยค่ะ มันเหมือนกราฟดิ่งลงเลยอะค่ะ แฟนก็บอกว่าแบบเขาจะกลับไปทำขนมนะ เพราะขนมเนี้ยมันเป็นขนมของพ่อเขา
ตอนนั้นคิดได้เลยไหมคะ
เขาบอกว่าเขาตั้งใจอยู่แล้วว่าเขาไม่อยากทิ้งขนมอันนี้ เขากับพี่สาวเขาอะค่ะ เหมือนเห็นขนมอันเนี้ยมาตั้งแต่เด็กด้วยกันทั้งคู่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากทำนะ เพราะว่ามันเป็นขนมของคุณพ่อ ก็เลยแบบอ่ะ
อืม
ก็เลยมาคุยกันในครอบครัวแล้วก็เลยตัดสินใจว่าโอเค
อืม
งั้นเรากลับมาทำขนมด้วยกัน ด้วยความที่สามีมีความรู้ด้านฟู้ดไซน์แต่ว่าต้องบอกเลยว่าทุกอย่างมันใหม่มาก
อืม
มันใหม่ไปหมด เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้รู้ถึงรากแก่นลึกว่าจริงๆมันทำยังไงนะ
อืม อืมพอเราเราเห็นคุณพ่อทำแต่เราก็เห็นแค่ผิวเผินนะไม่
จริงๆ ใช่ ใช่ เหมือนเด็กที่แบบเรียนเรียนแล้วก็แบบไม่ได้สนใจว่าแบบ
เออเออ
ต้องเข้าไปทำจริงๆจังๆทำยังไง
เพราะสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปทำให้เราต้องปรับตัวกับสถานการณ์ จนทำให้คุณมะปราง มองย้อนกลับมาในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ จนกลายมาเป็นอาชีพใหม่ค่ะ เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เราไปฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด สำนักงานกสทช บริษัท ซี พี Retailing จำกัด
Keep this frequency clear.
ยังถามยังคุยกันอยู่เลยว่าแบบสั่งแก๊สที่ไหนดีนะ ถ้าเราทำตรงนี้แบบมันต้องใช้ระบบ เราจะอบด้วยไฟฟ้า หรือเราจะอบด้วยแก๊ส หรือเราจะคือยังไงดี คือมันใหม่ไปหมดเลยค่ะ แต่ก็สู้มาด้วยกันตลอด เราก็เลยกลับมาว่าเออเราเราต้องเริ่มมาทำกันจริงจังแล้ว เราก็เลยหาหาที่ที่เรามีที่เล็กๆของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเริ่มทำใหม่ คือบอกเลยว่าพี่สาวของสามีอะค่ะ เขาเป็นนักธุรกิจอยู่แล้ว
อา
เป็นคนเก่งอยู่แล้ว พี่สาวเป็นคนที่คิดไปอีกระดับหนึ่งใช่ค่ะ
อา ต่อยอดอะไรอย่างงี้
เขาจะเป็นคนที่ช่วย plan ว่าเราจะทำยังไงต่อไปดี แล้วสามีเขาเป็นคนชอบทำเขาเป็นคนลงมือทำแล้วเขาก็ไม่ค่อยขัดกัน แฟนก็พูดว่าเดี๋ยวเขาทำนะ แต่แฟนนะปังเป็นคนเงียบมาก เป็นคนไม่ชอบไม่ชอบพูดอะไรกับใคร ก็เลยคุยกันว่าน้องปังต้องเป็นคนขาย ด้วยความที่น้องปังเป็น
อืม
customer service มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟนก็บอกว่างั้นมาปังขายนะ แล้วเราจะได้แบบแบ่งงานกันชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอ่ะโอเคได้ ก็เลยเริ่มทำดู
อืม ค่ะ ครั้งแรกที่เราทำเลยแบบมันคงไม่ได้ออกมาเป็นแบบ เฮ้ย สวยหรูแบบนี้เนาะ
โหไม่เลยค่ะ
มันคงต้องแบบว่าลองผิดลองถูกนู่นนี่นั่น
แค่แค่แค่พิมพ์ของมันนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นแบบรูเล็กรูใหญ่ตรงกลางเนี่ยลองผิดลองถูกมาเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ มันมันแตกต่างกันเหรอคะ มันมีหลากหลายพิมพ์
มันมีค่ะ มันมีว่าแบบเราจะปั่นขนาดไหนให้ได้แบบรูเล็กรูใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ เหรอคะ
มันต้องลองผิดลองถูกมาเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ ครั้งแรกเลยที่ทำ ที่มันออกมาเป็นแบบชิ้นเนี้ย มันรู้สึกภูมิใจดีใจขนาดไหน มันใช้เวลานานขนาดไหนอะ
คือวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เพราะว่าจำไม่ได้ว่าไปอยู่ไหน แต่ว่าแฟนถ่ายรูปอะค่ะ แล้วแฟนก็แฟนเป็นคนที่ไม่เคยเล่น Facebook เลย
เออ
แล้วอยู่ดีๆก็ Facebook แฟนก็เด้งขึ้นมา เป็นรูปขนมข้าวโพดเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออ
แล้วเราก็เลยตกใจว่า เฮ้ย ผู้ชายที่แบบไม่ค่อยสนใจ
เหมือนภูมิใจนะว่าฉันทำได้แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็เป็นรูปขนมเต็มไปหมดเลย แล้วก็แบบมันสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
มันดีใจ มันภูมิใจที่มันออกมาจากมือตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ ใช้เวลาจากการที่แบบจนถึงจนวันที่มันแบบ เฮ้ย กินได้แล้วเนี่ย
ประมาณหกเดือนเหมือนกันนะคะหกเดือนที่ที่เขาแบบอยู่กับมันจริงๆจังๆเลยค่ะ
หกเดือนเลยเหรอ
หกเดือนโดยที่แบบเรามีหน้าที่ดูแลลูกเป็นหน้าที่หลักเลยอะค่ะ เพราะว่าเขาแบบตั้งใจมากกว่าที่จะออกมาได้ เพราะว่ามันมันไม่ใช่แค่ทำขนม มันมีหลายอย่างตั้งแต่ติดต่อซัพพลายเออร์ ติดต่อข้าวโพดติดต่อ
อืม เพราะว่ามันต้องมี มัน มันส่วนประกอบมันเยอะมันไม่ได้มีแค่แบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เอ้ย ตัวข้าวโพดอย่างเดียว
ใช่ใช่มันมีหลายอย่าง มันมีตั้งแต่แบบเรื่องเครื่องจักรเข้ามาด้วย
เออ
เครื่องจักรอันนี้ความร้อนเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเยอะไปหมดเลยค่ะ อย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เวลา เราเห็นขนมเพื่อนๆนี่จะรู้เลยว่าเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องการกินมาก
อืม
แล้วพอมีลูก
เหมือนรักษาหุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันที่อันตรายต่อร่างกาย อะไรเป็นคนที่ค่อนข้างรักสุขภาพมาก
อ๋อ
ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมีลูกเราก็ เอาความเยอะของเราไปใส่ไว้กับลูก
อืม
แล้วเวลาที่แบบลูกเริ่มโต เขาเริ่มเห็นขนมในห้าง อยากกินขนม บอกเลยว่าไม่ให้ลูกทานขนมในห้าง ขนมถุงนี่ไม่เคยเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มสงสาร แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเห็นขนมข้าวโพด
คนอื่นเออ
แล้วทำไมแบบของเขาเขากินไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ตอน สมัยก่อนนะคะ เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราต้องทำขนมข้าวโพดที่ทุกคนกินได้ ที่เด็กกินได้ แล้วมันต้องปลอดภัย อันนี้คือ point ของเราเลยค่ะว่า
สมัยก่อนอาจจะมีบางอย่างที่มันอาจจะมีแอบมีผงที่มัน
มันมีสารกันบูดมันมีผงชูรสบ้างค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ มันเพื่อความกลมกล่อมของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความอยู่ได้นาน ใช่ เราต้องตอนนี้เราคิดใหม่เลยค่ะว่าทำยังไงที่ทำให้ขนมข้าวโพดมันแบบมันปลอดภัยสำหรับทุกคน ลูกเดินเข้าไปในโรงงานแล้วลูกสามารถอยากทาน เราสามารถไปตักใส่จานมาแล้วให้ลูกทานได้ณตอนนั้น
อืม
แล้วณตอนนี้ค่ะ มันเป็นแบบนั้นไปแล้วค่ะ ดีใจมากทุกครั้งที่ลูกเข้าไปที่ ที่โรงงานของเรา
ที่เออ
แล้วลูกจะแบบว่าเฮ้ยกินได้นะ มันถึงมันจะเป็นเตาเล็กๆ แต่ลูกก็จะแบบว่า
รู้สึกดีเออเออ
ภูมิใจว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นขนมที่พ่อทำนะ แล้วเขาก็กินอย่างมีความสุข
อุปสรรคทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราต้องเจอนะคะ แต่สุดท้ายแล้วการที่เราจะผ่านไปได้หรือไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ เหมือนอย่างคุณมะปรางที่ฝ่าฟันมาจนมีผลิตภัณฑ์ที่สำเร็จ และก็สร้างรายได้ได้แบบนี้ค่ะ ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยในเรื่องของการตลาดกันต่อค่ะ พบกันนะคะ
สนับสนุนโดย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟเว่น
บริษัท ซี พี Retailing จำกัด คลายกังวลด้วยสินเชื่อเคหะรีไฟแนนซ์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน จากธนาคารออมสิน
เห็นที่คุณปรางบอกว่าที่คุณสามีนะต้องแบบว่าไปอยู่ในโรงงานต้องทำหมกมุ่นนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับการคิดสูตรขนมระยะเวลานั้นมันเป็นยังไงบ้างในฐานะที่แบบเราเนี่ยเป็นเหมือนคู่ชีวิตอะนะคือแบบอาจจะแบบเอ๊ะ
ก็ช่วงนั้นก็คือก็อยู่ก็อยู่ที่ที่ที่เขาทำขนมด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไป
อืม
อยู่ในแบบใน area ที่เขาปรุงขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่าเขาอยู่แต่ในในห้องนั้นน่ะตลอดเวลา ซึ่งเราก็เลี้ยงลูกลูกเล็กด้วยค่ะ ก็เลี้ยง
เราเห็นอยู่ความตั้งใจเขาไหมเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ใช่ เรารู้สึกเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักลูกมาก
อืม
ปกติคือเขาจะมีเวลาให้กับลูกค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยความที่แบบเขาก็มีจุดเป้าหมายใหม่ที่มันต้องทำให้ได้ เขาก็เขาก็หายไปเลยค่ะ ช่วงนั้นใช่ก็คือใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับอยู่กับการทำขนม
อืม อืม
เวลาที่กลับมาบ้านก็คือสลบเลยค่ะ
อ่า
<laughs> นอนเลย
ซึ่งคนข้างๆอย่างเช่นเราต้องเข้าใจด้วยเหมือนกัน
เราเข้าใจค่ะ เราเข้าใจเพราะว่าเราเห็นเราเห็นว่าเขาตั้งใจจริงๆ แล้วเขาก็เหนื่อย
อืม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เราเลือกแล้ว
อืม
พร้อมจะ support เขาว่าแบบโอเคนะ เขาอยากทำแล้วเขาก็มองว่ามันจะเป็นอนาคตในระยะยาวด้วยว่า
อืม
อาจจะเข้ามาดูแลครอบครัวเราได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมากเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือกำลังใจเลยแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราไปแบบอยู่อย่างนั้นแต่เรากลับกลายไม่ได้เป็นกำลังใจให้เขาแล้วไปทะเลาะกับเขามันอาจจะแบบทุกวันนี้มันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ เอออันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะสุดท้ายมันสำเร็จขึ้นมาตอนนั้นก็ดีใจแทนเขาด้วยไหมแบบรู้สึกยังไงที่แบบโอเคมันเฮ้ยมันได้แล้วอะจากแสงไฟที่มันลิบหรี่อะเนาะแล้วมันแบบสว่างวาบขึ้นมามัน
ใช่ คือวันที่มันสำเร็จแล้วนะคะเออเราก็โพสต์ลงโซเชียลว่าแบบเนี่ยความตั้งใจของครอบครัวเรามันแบบมันมันมาถึงจุดที่สำเร็จแล้วนะ แล้วเพื่อนๆทุกคนคือน่ารักมากอะค่ะ เพื่อนทุกคนก็อุดหนุนเพื่อนแบบขออุดหนุนหน่อยขออุดหนุนหน่อยแล้วก็
โอ้
ใช่ทุกคนพยายามช่วยกัน พอเพื่อนเริ่มมาอุดหนุนปุ๊บมันก็เลยกระจายไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสังคม
เหมือนเป็นปากต่อปากอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โควิดเมื่อซีซั่นหนึ่งอะค่ะ ก็จะมีกลุ่มที่เพิ่งสร้างเป็นกลุ่มแบบจุฬากลุ่มธรรมศาสตร์ซึ่งเพื่อนๆก็จะอยู่ในกลุ่มนั้นกันเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวช่วยขาย
อืม อ๋อ
แล้วเพื่อนก็ไม่เคยไม่เคยคิดเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนคือขายให้หมดเลยทำให้หมดเลยค่ะ
นะคะ โอ้ยน่ารักมาก
ใช่ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากบอกเลย
โอ้
แล้วกลุ่มเนี้ยมันด้วยความที่ยอดขายมันเยอะมาก มันหลายร้อยออเดอร์มากเลยค่ะ แล้วมันก็ยิ่งกระจายไปไกลมากกว่าเดิมอีกอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ลูกค้าเก่าก็เลยวนกลับมา ลูกค้าใหม่วนกลับมา บางเจ้าเป็นร้านอาหาร ก็มาติดต่อขอไปวางที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ย
มันก็เลยไปได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ แล้วในช่องทางอื่นๆค่ะเห็นว่าก็มีหลากหลายช่องทางที่เราก็ เราก็เพิ่งขายขนมเนาะอาจจะแบบว่าเป็นการลองผิดลองถูกทำออนไลน์บ้างทำอะไรบ้างหลากหลาย
ค่ะ มีมีที่ไปออกบูธค่ะ
อืม
ไปออกบูธค่อนข้างเยอะเพราะว่ากลุ่มนักบินก็จะรวมตัวกันว่าแบบว่า
อ๋อ
เนี่ยเราไปออกบูธเป็นสายการบินไหมนักบินก็จะไปติดต่อกับทางห้าง ก็เป็นเพิ่มช่องทางที่ลูกค้ารู้จักมากขึ้น เราก็ได้มีโอกาสมารู้จักกับปตท
อ้าว
จากการออกบูธต้องขอบคุณมากๆเลยปตทมาอุดหนุนขนมเราก็ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยติดต่อแลกเบอร์โทรศัพท์กัน
ค่ะ อ่าค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็คือได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในชุมชนยิ้มได้ของปตท ก็คืออดทนค่ะ
อา
สู้สู้ไปเรื่อยๆ สู้จนกว่ามันจะสำเร็จ แล้วจริงๆเราเหมือนเรามีรอบข้างที่ดีด้วยค่ะ เรามีกำลังใจคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่สามี พี่สาวสามี พี่เขย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือคอยให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า
อ๋อ
เราจะช่วยมันไปด้วยกัน เราก็สู้มันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อดทนกันมาทุกคนจนจนมันมีวันนี้ค่ะ
อืม
เราก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆคือกำลังใจที่ดีมาก บางวันที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะขายได้หรือเปล่า เพื่อนก็จะบอกว่า เอามาวางที่ร้านเราไหม วางได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนพร้อมที่จะช่วยกันหมดจนจนมีวันนี้ค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นมา
ทุกอาชีพล้วนมีที่มามาจากหลากหลายเรื่องราวรอบตัวคุณ คุณลองมองสิ่งที่คุณมีอยู่ และลองตั้งใจทำ ก็จะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจสินค้า สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม และ Facebook Page ชุมชนยิ้มได้ โดยกลุ่มปตท.นะคะ